ครับ หลังจากที่เราตัด รองทรงสูง กันขอบเสร็จแล้วครับนี่นะแบบของเรา วันนี้ไม่ได้ถ่ายทำตอนตัดนะครับเวลา ดึกแล้วแล้วก็ตั้งกล้อง ตอนจบอย่างเดียวเดี๋ยวเที่ยวหน้าถ้ามีโอกาสเราจะขอนายแบบ บันทึกตอนตัดนะครับถ้าเพื่อนๆอยากดู นี่เป็นรองทรงสูงก็หยักโศกหลังเน้นถุยนิดนึง ก็ สูงปานกลางครับเงาก็ยังเห็นสวยงามอยู่ตรงนี้ ผมอยากโศกข้างบน ซอยให้เข้ารูปแล้วก็ หวีเสย ครับไล่เฟดให้ กลมกลืนกัน ข้างบนก็ขีด เป็นทรงวินเทจนะ ในข้างหน้าก็กัน ออกแนววินเทจทรงนำสมัยครับ ข้างๆก็ พยายามไล่เฟดให้กลมกลืนสวยๆครับ จะเพิ่มทรงให้ มีเสน่ห์ยิ่งขึ้น ครับวันนี้ขีดร่องก็ให้ ขีดให้ตรง ก็พยายามเน้นให้ได้ ครับ เดี๋ยวเธอหน้าจะตั้งกล้องได้ ตอนตัดให้ดูครับ โอเคครับ